นะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
อ่าคุณจิตดีไม่อยู่นะครับวันนี้อยู่แต่ผมยุคนครับ
อ๋อ
ครับ
ทานโทษทีครับอยู่ในช่วงระหว่างเดินทางไม่
ครับ
ได้ดูจออยู่นะครับ
ครับ
ก็ สภาพการน้ำท่วมนะครับ ผมอยากจะใช้คำว่าใครที่เคยได้รับคำสัญญาจากใครว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย น้ำจะแห้งแล้วนะครับอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่ภาวะปกติ คือหมายถึงว่าใครได้รับคำสัญญาจากใครคือพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับที่รับได้ยินคำสัญญาจากรัฐบาลเนี่ย ผมก็อยากให้พิจารณาข้อมูล จากที่เมื่อวานเนี่ยนะครับก็ได้มี การพูดคุยกัน นะครับแล้วก็ผู้ที่ไปร่วม พูดคุยเนี่ยนะครับ ก็คนหนึ่งในการร่วมพูดคุยก็คือดอกเตอร์รอยนนะครับ
ครับ
ได้มีการรายงานข่าวไปแล้วแต่อยากจะตอกย้ำให้เห็นว่าข้อมูลที่ดอกเตอร์ รอยนเนี่ยนะครับ ไปพูดในงานเสวนาธรรมาภิบาลบริหารจัดการน้ำเนี่ยของคณะกรรมาธิการศึกษาและตรวจสอบการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ประชาชนฟังแล้วก็ต้องมาทบทวนคิดพิจารณา กับสิ่งที่ รัฐบาลนะครับได้พูดออกมา และก็เมื่อกลับไปทวนเรื่องของ การที่ประชาคมนะครับชาวปทุมธานีฝั่งตะวันตกนะครับได้เรียกร้องแล้วก็ยื่นข้อเสนอเจ็ดข้อของรัฐบาลนะคุณยุคน
ครับ ครับ
ข้อหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับหนึ่งในเจ็ดข้อที่ ชาวประชาคม ปทุมธานีเรียกร้องเนี่ยก็คือ ขอให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลมาให้ชัดเจน
อืม
นะครับ ว่า <coughs> มีมวลน้ำอยู่เท่าไหร่
ครับ
จะระบายที่ไหนอย่างไร <coughs> จะระบายได้กี่วันถึงจะหมด นะครับ นี่เป็นประเด็นหนึ่ง ที่ผมคิดว่าไม่ใช่ชาว ประชาคมปทุมธานีฝั่งตะวันตกครับที่ติดอกติดใจ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับที่โดนน้ำท่วมนะคำว่าทั้งประเทศพี่น้องประชาชนทุก ภาคส่วนทุกพื้นที่ที่โดนน้ำท่วม มีความรู้สึกอันนี้เหมือนกัน ก็คือว่าเราไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และแท้จริง ฝั่งบ้านผมยังไม่ลด นะครับยังไม่ลด พุทธมณฑลสายสี่สภาพการน้ำยังนิ่งเฉย บางส่วนกลับเพิ่มสูงขึ้นเสียด้วยซ้ำไป ทีนี้ถามดู ว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้เป็นยังไงมาจากไหนก็อยากจะทวนข้อมูลที่ดอกเตอร์รอยนว่านะครับว่า มันไม่มีทางที่น้ำจะลดลงไปได้หรอก ก็เพราะว่า ในขณะนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดมันก็ได้เกิดขึ้นมา นั่นก็คือมีคลื่นนะครับ สูงกว่า สี่สิบเซนติเมตร
ครับ
นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่า เกิดลมสลาตันเนี่ยลมกับน้ำมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นไอ้ลมที่พาคลื่นดันน้ำเข้ามาสี่สิบเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ นะครับ แม้จะบอกเลยว่า จะตั้งความหวังไว้ว่าเปิดประตูน้ำระบายน้ำ ออกทะเลยังไงมันจะระบายออกไปได้ไงเมื่อคลื่นจากทะเลเนี่ยเตะโต้ น้ำขึ้นมา
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ดร.รอยนใช้คำว่า ต้องร่วมกันหาทางออก ภายใต้เงื่อนไขที่แย่กว่าเดิม เห็นไหมล่ะครับ ต้องร่วมกันหาทางออกภายใต้เงื่อนไขที่แย่กว่าเดิม ไอ้นี่เป็นข้อ เท็จแต่จริงก็อยู่ที่ดร.รอยนเลยครับแต่ดร.รอยน เรียกว่าเป็นผู้อำนวยการสถาบันน้ำที่ทำงานถวายสมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมา อย่างยาวนานเป็นคนที่รัฐบาลเชิญมาเป็นคณะกรรมการนะครับ เรียกว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำ ชัดเจนแล้ววันนี้มาช่วยงานรัฐบาลและพูดในสิ่งเหล่านี้ นี่เป็นการพูด ความจริงต่อประชาชนนะครับแต่ความจริงเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้ยินมากต่อกว่านั้นว่าจะดันจะท่วมจะเปิดประตูไม่ได้เพราะนั้นมันจะค้างจะคาอยู่กี่วันนี่แหละครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า รัฐบาลหรือสปภต้องจัดการเรื่องนี้เนี่ยให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นเนี่ยนะเราจะอยู่กับความหวังลมๆแรงๆและข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้ก็ก็เปิดเผยมาทีละนิดทีละหน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับ สภาพการของพี่น้องประชาชนแบบ ชาว ชุมชนปทุมธานีฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องน้ำที่ค้างคาอยู่
ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับ เมื่อวานกลุ่มสยามสามัคคีก็ ประกาศเดินหน้าในการที่จะตรวจสอบรัฐบาลต่อนะครับซึ่งในการประชุมเมื่อวานเนี่ยไม่ได้เป็นการประชุมกลุ่มสยามสามัคคีเป็นกลุ่มเดียวนะครับ มีกลุ่มต่างๆเข้าร่วมถึงสามสิบสองกลุ่มเลยมีการปรับเปลี่ยนชื่อองค์กรจากกลุ่มสยามสามัคคีเป็นภาคีเครือข่ายสยามสามัคคีนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนในสามองค์กรที่สามสิบสององค์กรที่ร่วมกับสยามสามัคคี แล้วประเด็นที่สยามสามัคคีตั้งก็คือว่าที่ผ่านมาความต้องการและเจตนารมณ์ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็คือการเดินทางกลับประเทศไทยตั้งแต่ก่อเกิดการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนปชวันแรกที่สนามราชมังกีฬา นะครับที่ทักษิณแล้วก็คุณวิรการพูดเรื่อง การที่จะกลับประเทศไทย
ครับ
นะครับ และก็คุณทักษิณก็บอกไม่มีใครจะพากลับได้นอกจากพระบารมีหรือพลังของประชาชนต่อเนื่องมาการเคลื่อนไหวห้าสองคุณทักษิณตะโกนตะโกนพาผมกลับบ้านต่อเนื่องห้าสามทั้งหมดทั้งสิ้นก็อยู่ที่การประกาศจะกลับบ้านคุณทักษิณเพราะนั้นการที่รัฐบาลครม.ทำท่าจะลับลับล่อล่อออกพระราชกฤษฎีกาในความจริงก็เดินหน้าแบบนั้นแล้วดูการพูดของสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลของร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ชัดเจนแล้วก็ถือเป็นความผิดสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
กลุ่มสยามสามัคคีก็ยังเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปยื่นหนังสือถอดถอนในวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
ศุกร์ที่ยี่สิบห้าที่เวทีลีลาศและพระราชบรมอนุสาวรีย์รัชกาลที่หกสวนลุมพินีตามเวลาเดิมนะครับตั้งแต่บ่ายสี่ไปจนถึงสองทุ่ม แล้วก็เรื่องนี้ชัดยิ่งชัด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 มากยิ่งขึ้น ก็เมื่อได้มีการประกาศของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงว่ายังไงก็ตามก็ต้องเดินหน้าพาพันตำรวจโททักษิณกลับบ้านในรูปการรูปแบบที่ชัดเจนนั่นก็คือการ ออกกฎหมายออกพระราชบัญญัติผ่านสภาดูซิว่าใครหน้าไหนจะมาขวางเพราะว่าได้รับเสียงส่วนใหญ่ให้เลือกตั้งมาดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้ว ก็ต้องดูต่อไปเลยครับว่าสถานการณ์อย่างนี้จะพาไปกันอย่างไรใครที่เห็นด้วยกลุ่มสยามสามัคคีก็เชิญที่สวนลุมพินีวันศุกร์นี้ครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับวันนี้คุณสุริยันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ